อืมออกมาแล้วนะคะ อืม อันนี้คือซากแมวนะคะ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็อ่าเจ้าของก็ได้ทำการบายสีบูชานะคะ บูชานี่ค่ะ เป็นซากแมวนะคะ ที่มาติดอยู่ในโพรงใช่ไหมคะพี่บุญช่วย
ใช่หน่อยดิ
คือคือมันไม่ได้ติดในโพรงครับ มันจะนอนตายอยู่ในโพรง
อืม
แล้วมันจะไม่เน่าไม่เปื่อย มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
จ้ะ
มันตายมากี่ปีแล้วไม่รู้เนาะ
ก็ตัวนี้รู้สึกว่าห้าหกปีแล้วครับ
อืม
มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ
จ้ะ
ก็เลยเจ้าของเขาก็โชคดีมาตลอด เขาโชคดีมาตลอด
อืม ได้ทั้งใต้ดินด้วย
ใต้ดินด้วยแล้วก็
ได้ทั้งลอตเตอรี่ด้วย
ขับลอตเตอรี่ด้วย
อืมนี่นะคะซากแมวนะคะ อ่า
รางวัลที่สองเขาก็เคยได้
โอ
ค้รับ
ค่ะ
แล้วก็ เลขท้ายสามตัวสองตัว เขาได้มาตลอดเขาเขาโชคดีมาตลอด อันนี้คือแมวป่าครับ
อืม
มันเป็นแมวป่า
อันนี้อันนี้แมวป่านะคะ
ครับผมครับ
จ้ะ
ครับ
ขอจับรูปหน่อยนะ
ครับ
จะได้เฮงเฮง
อ่า จ้ะ
ให้โชคดี
จ้ะ
ครับผมครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นบุญตานะคะของใช่ค่ะ
บุญตาครับ ครับผม
ที่ได้มาเห็นนะคะ เป็นแมวป่า
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแมวนำโชคให้แก่เจ้าของสวนยางนะคะ ได้อ่าลอตเตอรี่นะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองที่สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็สามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ อ่า มันจะอยู่ในโพรงเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้บายสีก็คือหมายถึงว่าเจ้าของสวนยางเนี่ยได้ทำการบูชานะคะ เป็นแมวนำโชคนะคะ
ทางเขามันทางนู้น
ทางเข้าไปดูทางเข้ากัน
นี่ถือ อ่า ทีนี้เราไปเดินดูทางเข้านะคะ ว่าเป็นยังไง อ่า
ตั้งไว้แน่เลย
อืมเนาะ
ถล่มนะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้จับตั้งขึ้นมา
อืม
จับตั้ง อืมอ่ะ นี่เราจะตามพี่บุญช่วยนะคะ อ่า ศิษย์เอกสนิทของปู่นะคะ เราจะพาไปดูถ้ำ นะคะ อันนี้ถือว่าเรามีบุญมากเลยนะคะ เนี่ยที่ได้มา ได้มาเห็นและได้มาเจอนะคะ
ไม่อันนี้หนูถือขึ้นเอง ไม่หมากไม่ได้เอาลงจากรถ
ไม่ใช่พวกดอกไม้อ่ะ
ก็นั่นแหละ มันอยู่ในรถนั่นแหละ
เดี๋ยวเวลาออกไปค่อยดูใหม่
เออเวลาเขาไปส่งเนาะ
เขาฝากลงมาใช่
ซื้อส้มมาด้วยมะพร้าวด้วย เอามะพร้าวมีแค่นี้เหรอ
อืมพี่เอกกำลังแบ่งมา
ซื้อมะพร้าวมาสองทลาย แต่น้ำเขาหอมจริงๆมะพร้าวน้ำหอม โอ้โหเขามาทำให้ดีเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ก็ได้
อืมเอาไป
พักก่อน
เจลโบ้ปูน
กัน
ยังครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่ในรถเก๋งแน่
ยังไม่ได้ดู ไปดูไหมปูนเหรอครับ
น่าจะอยู่ในรถเก๋งเพราะตอนหิ้วขึ้นรถคันนี้มันไม่มี
ซื้อมาถุงเบ้อเร่อเลยปูนอ่ะ เพราะว่าปูนหมากพลูอยู่รวมกันนะ
อืมยังไง
ปู ปูเจ้าเงินไปจากเราแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อืม
อืม มันหนาว
ดีได้เยี่ยวใส่มือ
อืม
ที่ตรงนี้เหมาะมากเลยอะ
ลำบากไหมทางเข้า เอารถเก๋งมาติดอยู่ตรงนี้เลยเข้ามา
ไม่ได้
เข้า
ไม่ได้
เลย
ไป
อ๋อ
พี่บุญช่วยขับรถเก่งอะ รถปู่อะดิเก่งถึงนี่เลยอะ
เมื่อวานก็รถรถไอ้อะไรนะ
รถอาจารย์
ยาเชน
ราเชน
มา รถเก๋งขูดตามถนน ขูดหิน
เดี๋ยวเราไปจุดธูปด้วยนะ
อันนี้จะขึ้นไปนะคะ แล้วจะมีต้นยาง
ไอ้นั่นเยอะมาก
คือสวนยางเนี่ยค่ะ
ไอ้
ยางอยู่กับ
เรื่องอะไร
โขดหินก็ใหญ่มากนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้เข้าไปแล้วนะคะ ขึ้นไป น้องนีก็มีบุญวาสนาวันนี้ได้มา
ค้างคาวเยอะได้
อืม
เข้าไป
นี่นะคะ
คิดว่าไม่เข้ามากกว่า
อ่า
เข้าไป
นี้
ชมชมนิดนึงก็ได้ครับ
ไม่กล้าเข้า
เป็นไปได้เอาไฟมามันมืด
มันมืด
อืม
ครับ
นี่นะคะ โพรง โพรงถ้ำ อ่า
แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไร
ทางนู้นก็เป็นพวกต้นอย่างนี้แหละครับสวนยางไปนู่น
สวนยาง
อืมโพรงถ้ำ
แต่นี่เป็นผาหิน
ครับเป็นผาหินตรงนี้
จะทะลุไปถึงซากแมวนะคะ ที่ ที่อยู่เมื่อกี้นะคะ อ่า เป็นซากแมว อ่ะ พี่ยูกิลงเข้าไปแล้วนะคะนี่ อ่าอยาก
อ๋อนี่ไง
เห็นความโชคดีนะคะ งวดนี้ปังๆสามตัวตรงๆนะคะ
เข้าไปแล้ว
นี่เห็นไหม
ถ่ายมาหน่อย
อันนี้ได้มาอยู่ตรงปากถ้ำนะคะ
ไฟ
พอแล้ว
ข้างในก็จะเข้าไปก็ไปถึงโพรง
ก็เข้าได้อยู่นะ
อ่าที่ซากแมวนะคะ ซากแมวนำโชค แต่ว่ามันจะลึกแล้วมันจะมืด
มันจะลึกไปหน่อยมันมืด
ค่ะมันมองไม่เห็นนะคะ
ครับลึกมืด
นี่
ต้องไฟ
อืม
เดี๋ยววันนี้เอาสามตัวตรงๆก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป
สอง สามตัวตรงๆวันนี้
ได้อยู่แล้วแหละ
มันจะเป็นทางเข้าไปนะคะ
จ้าจ้า
อืม
เผื่อ
ช่วยช่วยกัน
ช่วยช่วยกัน
เหมือนเลยเนาะ
เอาใส่
กัดมวยจ้ะ
หนู บานมวยนี่เองค่ะ
เก้าสองห้ากัด
เนี่ยเขาจะเกิด
อืม
กัดเก้าห้าสองเจริญ
หนึ่งเก้าสอง เนี่ยเขาเนี่ย
นี่
ไก่สวยเหมือนกันนะ
ครับโชคดีเลย นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่เอกได้อันนั้นเลยอ่ะใช่ มีอีกไหมแบบอันนั้นนะเลขนั้นอ่ะ
ไงคะ
เลขรถไงหกหนึ่ง เออ หนึ่งห้าหนึ่งห้า
นี่ไงหกหนึ่งห้าไง
บองโลลอตเตอรี่มูประมาณชนะมวยบอง
อ๋อนี่ไงหกหนึ่งห้า
แล้วเคยยังเพลิงไหม
ลกตังปีปีหกหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
หกหนึ่งจ้ะ
เคยยังเพลิงไหมเคยวังไหมปีหก
เตบองโลมูประมาณชนะมวยลอตเตอรี่
ก็ปีหกหนึ่งอ่ะ
อืม
หกหนึ่งหกสองหกสาม
อันนี้พี่พี่เป็นเจ้าของสวนยางใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่าสวนยางอ่าที่มีที่มีซากแมวป่านะคะอ่าเป็นยังไงพี่ ดวงดวงเป็นยังไงมั่งคะถามก่อน
ยังดีตลอดเลย
ดวงดีตลอดจ้ะ
โอ้ได้รางวัล
โชคดีตลอด
เอ่อได้รางวัลตัวไหนมั่งคะเนี่ย
เอารางวัลให้หน่อยสิตัวเองเลยแหละหยิบให้พี่หน่อย
ก็ เคยได้ที่สองแล้วก็ที่ห้าจ้ะนอกนั้นก็สามตัวสองตัว
โอ้
อ่ะ
โอ
ได้เรื่อย
หยิบหยิบให้พี่หน่อย
้ งวดงวดติดกันไหมคะเนี่ย
ก็ระยะจากหกหนึ่งมาถึงตอนนี้จ้ะ
โอ
ก็มาเรื่อย
้ แสดงว่าเข้าทุกทุกงวดเลย
ได้ตลอด
ๆจ้ะก็
จ้ะโอ้แสดงว่าพี่ดวงดีมากเลย
ก็ไม่ค่อยแต่ว่า
อืมจ้ะ
ไหน
เออจับก็คือครับ
ไม่เอา
อ่ะจับให้หน่อย
เดินไปตกไป
ก็จับก็เลขคล้ายๆกันละ
เอามาห้าใบ
ไม่จริง
จ้ะเลขตอนนี้
อืม
อ่าอยากได้อยากจับใบใบไหนอ่ะจับมา
อ่ะบองบองชอบเลขหน้าบองชอบเลขหน้าบองจับมือ นะคะให้พี่อ่ามาดูนะคะ
ก็ ชอบอันนี้สั้นนะยวนสั้น
แล้วแต่ตัวเองชอบอันไหนก็เอามา
เออ
จ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเก็บบ้านกลับแล้ว
เอากี่ใบคะ
เอาห้าใบ
ห้าใบเนาะ
เอาเลขเหมือนเหมือนกันไหมไหม
เอาเหมือนกันเลยเนาะงั้น
เออเอาเหมือนกันเลยจะได้แจกกันคนละใบละใบ
จ้า ได้ค่ะ
อืม
คนละ คนละ
นี่นะคะอ่าพี่
คนละหกล้านหกล้านเอา
คนละ
ท้ายท้าย
ไป
หกล้าน
ตัวนี้ไป
พี่
หกล้าน
เลยเนาะ
เอ่อเจ้าของสวนยางนะคะเนี่ยได้เสี่ยงโชคให้พี่ยุกินะคะเนี่ยอ่ามาดูสินะคะว่ามีเลขอะไรมั่ง
ใช่ เหมือนกันไหม
ก็ตัวนี้จะเหมือนแต่อันนี้ไม่เหมือนค่ะ
อืมมีเลขอะไรมั่งค่ะ
อ้าวให้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้นี่ค่ะ ได้แจกดวงเฮงๆมันๆปังๆ
พี่
พี่บุญช่วยค่ะ
พี่บุญช่วย
โอ้
อันนั้นมามา
โอ้ครับผม
ดวงเป็นมหาเศรษฐีด้วยกันค่ะ
ครับผมโอ้เศรษฐีด้วยกันครับ
ได้
สาธุสาธุ
สาธุ
วันนั้นหยิบ
สาธุ
สาธุ
ลอตเตอรี่
สาธุ
อ่ะเอาไป
ไป
โอ้ได้เลขที่ชอบเอง
อืมค่ะ อ
โน
ื
อ่ะไป
ม ไม่น่าเชื่อนะ
ได้เลขที่ชอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าใบนะ
คะนี่ นี่นะคะ
อันนี้ห้าใบ
อืม
จ้ะ
ห้าใบเลขนี้อ่ะแล้วก็นับ
อันนี้สอง อันนี้สองใบครับ
อันนี้ห้าใบละ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้อีกเท่าไหร่
อันนี้พี่พี่เขาได้หยิบให้นะคะ อืมเป็นเลขตัวนี้นะคะ เลขสวยมากไม่น่าเชื่อนะคะ
รถจากหลวงปู่แต้มยังไง
เออ
สอง
มีเต็มเลยเอง
สาม
อืม
ปิงปิงเลย
สามเอาอีก
นี่ค่ะอืม
อันนี้ของผมสองใบ
จ้ะ อ้าววันนี้ของพี่เอกได้แบงค์ใหม่แล้วเหรอ ได้ใช้แบงค์ใหม่แล้วเหรอ
นี่นะคะ
ได้ไหม
เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะคะแบงค์ใหม่เพิ่งได้เป็นวันแรกวันนี้จะเก็บไว้เลย
<laughs> เออ
เบอร์นะกีทา
อ้าวทำไมมันหลุดออกมาหมดเลย
น้ำก็หนึ่งกีทา
อ่างั้นเอาหมดเนี่ย
ขันน้ำมนต์นะคะของปู่นะคะ
ตาก็ห้า กีทาแย่นะ กีทาหนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้าหกห้าหนึ่งไอ้ประมาณนึงนะกีทาเนี่ยกี่แก้นะ นับใหม่เนาะ
เอออันนี้ห้าละ
จ้ะ
ห้าหก
ห้าแล้วก็หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามจ้ะ
เท่าไหร่
ขันน้ำมนต์นะคะขันน้ำมนต์
สองพันสาม
เราของปู่วันที่สิบหก อืม
ของปู่จะต้องซื้อตอนบ่ายใช่ไหมคะปู่
เออตอนบ่าย
ค่ะ
เดี๋ยวรอฟันธงปู่
อืม
ค่ะ
แม่ค้าจะถือให้อีกหนึ่งใบเด้อ
ไม่แล้วมันแม่นนี่นี่นี่
แถมเหรอ โอ้แม่ค้าเขาแถม
นี่ ดวงมันมีนี่
อืม
ดวงมันเปิดแล้วนี่
รางวัลเอามาเลย
อืม
ก็เดี๋ยวก็รอเขียนของปู่อย่างเดียวเลยหนูงวดเนี้ย
ค้าก็
<laughs> ไม่ไปไหน
ขอให้โชคดีนะมาถึงนี้แล้ว
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เขาไม่เชื่อว่า ปู่ไม่ให้ลูกน้องเขานอน <laughs> กลัวลูกน้องเขาหลอก ปู่บอกไม่ให้นอนหรอกมัน
ตรงนี้นะคะเอ่อเจ้าของที่เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ช่วยคะ
ครับผม
พี่บุญช่วยเอ่อเจ้าของที่ตรงนี้เขาเขาได้หลายงวดติดก่อนกันเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับเขาเขาได้รางวัลใหญ่เขาก็ได้ครับ
อืม
คือตอนแรกที่เขามาอยู่ตรงนี้เขาจะฝัน ฝันว่ามีคนมาบอก
ค่ะ
อืมตอนแปดแปดเขาก็ถูก ครับผมแปดแปดเขาก็ถูก
อืม
เก้าแปดตอนนั้นเขาก็ถูก
จ้ะ
ครับเขาถูกเขาเขาโชคดีครับเขาได้ ได้หลายครั้งครับ
จ้ะ
ก็พอดีปู่ นิมิตเห็นตรงนี้ คือตอนแรกไม่รู้ครับตอนแรกปู่จะไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีเขาเรียกผากบ
ผากบ
ครับผม
ค่ะ
ก็ปู่นิมิตเห็น
อ่าค่ะ
ก็เลยให้ผมมาสืบเสาะดูว่ามันมีไหมชื่อนี้ผานี้ อะไรก็มีจริงเลยปู่ก็เลยมานั่งกรรมฐานครับ
ค่ะ
อดอาหาร
อืม
ครับ
แล้วพี่พี่พี่บุญช่วยค่ะพี่บุญช่วยมาเนี่ยนอนฝันว่าไงบ้างคะเนี่ย
เจ็ดวัน ยังเลยครับยัง
ยัง
เพราะว่าส่วนมากจะนั่งครับ นอนน้อยมากที่สุดครับ
นอนน้อย
จะนั่งสมาธิมากกว่ากับปู่ครับ
ค่ะ
ผมก็จะดูแลเรื่องไฟ เพราะว่าปู่
อืม
ถือกสิณไฟ
อืมกสิณไฟ
ครับก็ไม่ไม่ให้ไฟดับครับ จะจุดตลอดทั้งคืนครับ
อืม
ก็เลยเราจุดไฟทั้งคืน
จ้ะ
ก็นอนน้อยครับ นอนน้อยมาก
กสิณไฟนี่คือหมายถึงว่าถ้าปู่มามานั่งกรรมฐานแล้วจะไม่ให้ดับเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับผมจะไม่ให้ดับเหมือนกับเทียนอย่างนี้
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถ้าดับเมื่อไหร่เรายกเลิกทันทีที่นั่งตรงนี้ครับผมอืม้เราก็ครับการปฏิบัติอย่างเคร่งครับ
โอ นี่คือการปฏิบัติอย่างเคร่งเลยใช่ไหมคะ
ปูฉันน้ำอย่างเดียว
อื
ครับฉันน้ำอย่างเดียว
ม
แล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับเยี่ยวเหมือนกับถ่ายยังไม่เห็นครับยังยัง
อืมตั้งแต่ปู่มาปฏิบัติเลยใช่ไหมคะ
ประมาณครับ สี่วันนี้ครับ
โอ้ค่ะ
ก็ก็ยังไม่เห็นท่าน ไปถ่ายหรือไปเยี่ยวอะไรครับ
ค่ะ
ยังอยู่ท่านถือเคร่งมากครับ
ค่ะ
ที่ผมได้เห็นมาก็รู้สึกว่าเดินตามท่านก็อิ่มบุญกับท่านด้วยครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ยังไม่มีเห็นท่านว่าโทรมหรือเหนื่อยอะไร
อืม
ก็ผมเฝ้าระวังตลอด
ค่ะ
ครับผมก็ เหมือนพวกกู้ภัยอะไรเราก็ประสานกับกู้ภัยตลอด
อืมค่ะ
ว่าถ้าปูเหนื่อยเมื่อไรก็เราจะมี
คือมีความพร้อมตลอดเวลา
ครับพร้อมตลอดครับพร้อมตลอดครับ
ค่ะ
ผมจะประสานกู้ภัยตลอด
ค่ะ
เป็นอย่างไรแบบไหนอะไรผมจะประสานไว้ตลอด ถ้าปูเหนื่อยก็เราเตรียมพร้อม
ค่ะ
ถ้าไม่เหนื่อยเราก็ นั่งปฏิบัติต่อไปครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่บุญช่วยนะคะเป็นศิษย์เอกสนิทของปู่เลยค่ะคือจะนอนจะนอนเฝ้าอยู่กับปู่นะคะดูแลปู่นะคะ
ครับผมครับ ครับ ครับ
ในที่ปู่นั่งกรรมฐานและปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะคะถ้ำผากบใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะเรียกถ้ำผากบนะคะอ่าตรงนี้พี่บุญช่วยอ่าช่วยอธิบายให้น้องนีฟังหน่อยนะคะไอ้ตรงนี้มันคืออะไรคะ
ครับผมครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้มันคือถ้ำครับ ถ้ำมันจะยาวไปทางทิศตะวันออกครับ แล้วเราจะโผล่มาทางทิศตะวันตก
อืมค่ะ
ถ้ำนี้ที่เราเหมือนกับปู่พูดว่ามันเป็นปริศนาธรรม ปริศนาธรรมยังไงตอนเข้ามันใหญ่ ตอนออกมันเล็ก
อืม ค่ะ
ถ้าเราได้รอดแล้วเราจะรู้ว่าที่เราอยู่กับท้องพ่อท้องแม่เราเนี่ย กับท้องแม่เราเนี่ยตอนที่จะคลอดมันลำบากขนาดนี้แหละ
จ้ะ อื
เหมือนอย่างนี้ตอนที่เราจะออกมา
มค่ะ จ้ะ
ครับเพราะว่าทางนี้มันมันเบียดมากครับ มันเล็กมาก
จ้ะ
ตอนที่ออก ครับก็เลยเหมือนเหมือนปริศนาธรรมครับผมเหมือนปริศนาธรรม
ค่ะ
อืมถ้าใครอยากโชคดีหรือ อยากจะอะไรก็ชวนเชิญครับชวนเชิญ
อืม
มาดูได้ครับมาดูได้ไม่เป็นไร
อ้าวแล้วแล้วตรงที่มีซากแมวล่ะคะพี่บุญช่วย
ครับ ซากแมวนี้คือที่ผมได้ยินเจ้าของเขาคุย ซากแมวนี้คือแมวป่าครับผมแมวป่ามันมาอาศัยอยู่
แมวป่า
ก็เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามาอยู่กับฉันฉันไม่มีอะไรให้กินนะ อะไรประมาณนี้ ที่ที่ที่ได้สอบถามเจ้าของเขา
ค่ะ
เจ้าของเขาก็บอกว่า ถ้า กูให้ข้าวมึงกินมึงต้องให้โชคดีกูนะอะไร
อ
ตอนนั้นก็
ืม
ถูกลอตเตอรี่หลายใบอยู่ครับ
อื
อืมมันก็หายไป
มค่ะ จ้ะ
หายไปสัก นานพอสมควรคิดว่า
จ้ะ
ก็เลยไม่เห็นมันตายซากมันตายก็เลย ทำบายสี ทำอะไรแล้วก็เก็บซากไว้ก็ไม่เน่าไม่เปื่อยครับ
อืมค่ะ
เออไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นเป็นแมวที่ ที่ถ้าพูดไปเนาะมันก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ค่ะ
เพราะว่าตามหลักถ้าตายแล้วก็ต้องเน่าต้องเปื่อยแต่อันนี้ไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่สภาพ เกรียม
อืม
ครับผมก็หลายปีนะครับไม่ใช่ว่า ปีสองปีอันนี้มันหลายปีอยู่ก็
ค่ะ